ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็ไปคัดเทศกาลประเพณีไทยทั่วประเทศเลยมา สิบหก เทศกาลและเตรียมจะยกระดับสู่สากลผ่านซอฟต์พาวเวอร์ทวนกันว่าภาครัฐนี่ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ห้า เอฟ F แรกก็คือ Food คืออาหาร แล้วก็ฟิล์มนะครับภาพยนตร์นะครับแฟชั่นนะครับแล้วก็ fighting นะครับเรื่องของศิลปะการป้องกันตัว แล้วก็ F สุดท้ายคือ Festival เทศกาลประเพณีต่างๆที่มีอยู่ตลอดทั้งปี สิบหก เทศกาล สิบหก ประเพณีที่ว่าเนี่ยมาไล่กันเลยนะไล่จากภาคเหนือก่อน ประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง จังหวัดน่าน คือใครไปน่านเนี่ยต้องไปแน่นอนแหละพระธาตุแช่แห้งเนี่ยถือเป็นจุดหลักเลยนะ ประเพณีหกเป็งก็คือประเพณีเดือนหกนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำบุญกันเดือนหกครับเทศกาล นาฏยะแห่งศรัทธากิ่งกราน้อมบูชาวิสาขปูรณมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนโอ้นี่ก็เหนือมากเลยนะครับกิ่งกรานี่เขาบอกว่าเป็นการลำ นะครับกินนรีกินนอนอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็จะลำกันในวันวิสาขบูชาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเทศกาลไทยลื้อนะครับที่จังหวัดพะเยา ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีการแต่งกายเรื่องของอาหารการกินก็จัดเป็นเทศกาลเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็น วิถีเช่นวิถีชีวิตขนบประเพณีธรรมเนียมของชาวไทยลื้อนะครับเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนจังหวัดลำพูนนี่พระธาตุหริภุญชัย ใครไปลำพูนก็ต้องไปแวะ นะครับสวยงามมากนะสวยงามมากแล้วก็จัดเป็นเทศกาลโคม แสนดวงโอ้โหนะครับสุดยอด เทศกาลมรดกโลกบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนี่ไปทางอีสานละนะครับอุดรธานีที่ตำบลบ้านเชียงเขาก็ไปพบนี่แหละนะครับนี่โบราณวัตถุ ถ้วยไหหม้อชาม รวมถึงกระดูกของพวกสัตว์ด้วยนะเครื่องมือเครื่องใช้ ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกที่จังหวัดยะโสธร เอาข้าวเปลือกนะครับมาคั่วเป็นข้าวตอกแตกแล้วมาร้อยเป็นมาลัยที่จังหวัดยะโสธร เทศกาลโคราชเมืองศิลป์โคราชสตรีทอาร์ตที่จังหวัดนครราชสีมา ก็จะมีเรื่องศิลปะขนบธรรมเนียมประเพณี นะภูมิปัญญาท้องถิ่นเทศกาลเมืองครามสกลนครครามคราฟสกล Festival ที่จังหวัดสกลนคร ผ้าย้อมครามเนี่ยเป็นโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครเนี่ยสีครามก็ผ้ามาย้อม เพราะฉะนั้นก็ทำเป็นเทศกาลเลยแล้วก็จะมีการเดินแฟชั่นผ้าคราม ประเพณีบวงสรวงพญาศรีสัตนคราช ที่จังหวัดนครพนมโอ้โหแน่นอนพูดถึงอีสานก็ต้องนึกถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค ประเพณีตักบาตรดอกไม้เข้าพรรษาที่จังหวัดสระบุรี นะครับเขาบอกว่าการตักบาตรด้วยดอกไม้เนี่ยถือว่าได้บุญอย่างยิ่งใหญ่เลยเทศกาลอาหารผสานศิลป์เมืองเพชรเมืองสร้างสรรค์ที่จังหวัดเพชรบุรี โอ้โห ไปเมืองเพชรนี่มา มีศิลปะขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ที่สำคัญอาหารเนี่ยอร่อย เทศกาลตามรอยอารยธรรมขอมโบราณที่ปราสาทศิลาสะดอกก๊อกธมที่จังหวัดสระแก้ว คือจริงๆแล้วปราสาทสะดอกก๊อกธมนี่ก็มีมานานแล้วนะหลายพันปีแล้ว นะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยกรมศิลปากรเนี่ยเขาไปพัฒนา ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย ประเพณีบุญกลางบ้านสืบสานตำนานเมืองพนัสจังหวัดชลบุรี นะแถวเมืองชลจะมีประเพณีบุญกลางบ้านหลายพื้นที่ แต่ที่โด่งดังที่สุดคือที่พนัสประเพณีกตัญญูคู่ฟ้าสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวที่จังหวัดปัตตานี เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนี่คือเป็นที่เคารพสักการะของคนไทยแล้วก็คนมาเลเซียมากเลยนะ แต่ละปีนี้มีคนมาสักการะเยอะมากคึกคักมาก ประเพณีแห่ผ้าพระบทพระราชทานถวายพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ พระบทเนี่ยก็คือผ้าหรือภาพวาดที่เกี่ยวกับ พุทธประวัติ หรือเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า และเทศกาลอาหารอร่อยเมืองภูเก็ต มาเที่ยวและมีนักท่องเที่ยวมากมายแล้ว มาสัมผัส ชายหาดนะครับ ไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพอะไรต่างๆ แล้วแต่ต้องไม่ลืมเรื่องของอาหาร ที่จะใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อปีนี้เนี่ยการท่องเที่ยวของไทยนี่คึกคักตามเป้าที่ภาครัฐนั้นวางไว้นะครับ